ไงฉันแม็กกี้ ฉันเป็นลูกคนเดียวและพ่อแม่ก็รักฉัน โดยเฉพาะพ่อฉัน พวกเรามีสายสัมพันธ์พิเศษ ฉันเป็นเจ้าหญิงน้อยของท่าน และท่านก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันยิ้ม ยกตัวอย่าง ท่านทำให้วันเกิดของฉันน่าจดจำทุกครั้ง ครั้งหนึ่ง ท่านสั่งเค้กที่สูงยิ่งกว่าบ้านของเรา จากนั้นท่านก็เขียนชื่อฉันบนท้องฟ้าด้วยดอกไม้ไฟอีกด้วยล่ะค่ะ สุดยอดเลยเนอะ ว้าว อันนี้ให้หนูจริงๆเหรอคะ แน่นอนสิเจ้าหญิงของพ่อ เพื่อนๆชอบปาร์ตี้วันเกิดของฉันมาก ทุกคนรู้ว่ามันน่าจดจำเสมอ แต่บางคนก็อิจฉา อย่างเช่นอิซาเบลล่า ดูหน้างอๆของเธอสิ ทำหน้าเหมือนกับกินมะนาวไปทั้งสวนเลยอะ <laughs> ฮ่าอันนี้ก็เวอร์เกินอีกแล้วอะไม่ชอบก็กลับได้นะรู้ปะ อย่าหยาบคายสิยะ ฉันให้ของขวัญนะ อย่าถือสาเธอเลยเธอเป็นคู่แค้นของฉัน เราแข่งกันเสมอ ในวันเกิดรอบล่าสุด พ่อเตรียมเซอร์ไพรส์แสนวิเศษมาให้ ฉันตื่นมาเพราะว่ามีลูกกระต่ายสุดน่ารักโดดอยู่บนเตียงฉันละค่ะ พ่อรู้ว่าฉันรักสัตว์ และมีตุ๊กตากระต่ายเป็นตัวโปรด ท่านก็เลยเปลี่ยนบ้านเราเป็นสวนสัตว์เลี้ยงไปวันหนึ่งเลย เกินคำบรรยายเลยละค่ะ ฉันได้เก็บกระต่ายไว้เลี้ยงตัวหนึ่งด้วยนะ ทักทายคุณชูก้าสิ เจ้าก้อนขนแสนซนชอบเคี้ยวรองเท้าฉัน แล้วก็พยายามหนีอยู่เรื่อยเลย แต่ฉันก็รักมันนะ อย่างเดียวที่ไม่ perfect ในชีวิตฉัน ก็คือความสัมพันธ์ของพ่อแม่ แม่กับพ่อทะเลาะกันเหมือนหมากับแมว จริงๆนะ พวกท่านตะโกนใส่กันได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ คุณถอดถุงเท้าเกลื่อนเต็มบ้านอีกแล้วนะ ฉันแต่งกับคุณได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมแต่งงานกับคนเรื่องเยอะอย่างคุณได้ยังไงอะฮะ โอ้ย ฉันฟังพวกท่านทะเลาะกันแล้วก็รู้สึกแย่ทุกที จากนั้นเช้าวันหนึ่งพ่อก็ไม่อยู่กินมื้อเช้า ฉันก็เลยถามแม่ว่าพ่อไปไหน พ่อลูกไปทริปธุรกิจน่ะ จะหายไปสักพักหนึ่งนะ ฮะ ไปโดยไม่ลาเลยเหรอ ไม่สมกับเป็นพ่อเลย ฉันก็เลยโทรหาท่าน หญิงน้อยพ่อได้งานใหม่แล้ว งานนี้สำคัญมาก และพ่อเล่าให้ลูกฟังไม่ได้เลยอะแต่พ่อสัญญาว่าจะรีบกลับนะ ฉันสงสัยแทบตายเลย งานลับอะไรของท่านน่ะ ฉันก็ทำได้แต่รอ เพื่อเอาใจออกห่าง ฉันก็เล่นกับชูก้า แล้วก็อ่านแฟนฟิกต่างๆ ในเว็บ Wattpad บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าชีวิตคุณขาดแฟนฟิกไม่ได้เหมือนฉันน่ะ ดูกันว่าเรามีพวกเดียวกันเยอะไหม <laughs> writer คนโปรดฉันชื่อแบรดเขาเขียนฟิกเจ๋งๆ เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ และตัวละครในอนิเมะเพียบเลย แบรดดูน่าสนใจนะ และฉันก็อยากจะคุยกับเขามาก แต่ว่าฉันอาจจะไม่กล้าทักส่วนตัวไปหา เขาคงจะมีแฟนๆผลงานเหมือนฉันเยอะแหละ ในที่สุด งานเต้นรำพ่อลูกประจำปีก็จัดในโรงเรียนฉัน พ่อไม่เคยพลาดเลย ฉันหวังว่าปีนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าเพราะว่าทริปธุรกิจบ้าๆนั่น พ่อก็เลยไม่มา ฉันต้องเต้นกับกระต่ายของฉันแทน แน่นอนค่ะว่าอิซาเบลล่ามาล้อฉัน เต้นคนเดียวเหรอ เหมือนพวกขี้แพ้เลยนะ คนเดียวที่ไหนกัน ฉันมีชูก้านะ จ้า ดูไม่ได้กันทั้งคู่เลยอะโอ้ยเลิกยุ่งกับฉันนะ ฉันโกรธเพื่อนร่วมชั้นของฉันมาก และโกรธพ่อมากกว่าเดิมอีก ตอนฉันกลับบ้าน ฉันก็อารมณ์เสียสุดๆ ฉันเลยเริ่มอ่านแฟนฟิกอีกครั้ง คืนนั้นฉันรู้สึกเหงามากๆ เพราะงั้นมั้ง ฉันก็เลยคอมเมนต์ให้ฟิกของแบรดสักทีอ๋อมกเขาตอบกลับทันทีเลย แล้วเราก็คุยกัน นายควรจะเป็นนักเขียนนะเรื่องของนายสุดยอดมากขอบคุณครับแม่ผมก็คิดอย่างนั้นนะ <laughs> ฉันผล็อยหลับไปแบบมือถือคามือเช้าวันถัดมาฉันตื่นมาเพราะว่ามีคนปาก้อนกรวดใส่หน้าต่างห้องฉันกล้าดีนักนะเดี๋ยวได้ซึ้งเลยพ่อเหรอตื่นเร็วหญิงน้อยการผจญภัยรออยู่ฉันวิ่งออกไปจากบ้านแล้วก็กอดท่านพ่อขอโทษที่พลาดงานเต้นรำแล้วก็ให้ของขวัญฉันเพียบมาเตรียมตัวเร็วเราใช้เวลาทั้งวันสนุกกันที่สวนสนุกและช้อปปิ้งด้วยพ่อซื้อทุกอย่างที่ฉันชี้ไปเลยหนูอยากได้ชุดนี้ได้เลยหญิงน้อยมือถือนี่ด้วยงั้นก็ได้เลยและมีร้านหนึ่งเราก็ไปเจอกับอิซาเบลล่า เพื่อนฉันจ้องทุกอย่างที่ฉันซื้อมาอย่างอิจฉาจนหน้าเขียวเป็นยังไงล่ะฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอยู่จุดสูงสุดอีกครั้งในเย็นนั้นฉันพยายามถามเรื่องงานใหม่ลับสุดยอดของพ่อแต่ท่านบอกว่าห้ามเอาไปคุยกับใครเลยน่าเสียดายวันหนึ่งพ่อจะเล่าให้ฟังนะแม็กกี้ 2-3 วันต่อมาพ่อก็บอกว่าต้องไปทริปธุรกิจอีกครั้งฉันไม่อยากให้ท่านไปแต่ไม่มีใครถามความเห็นของฉัน ฉันบอกลาและพ่อก็ไปจากนั้นฉันก็เห็นว่ามีอะไรหล่นจากกระเป๋าของท่านโหอะไรเนี่ยเหมือนนาฬิกาแปลกๆเลยนะ ฉันคิดว่าเจ้าสิ่งนี้อาจจะช่วยฉันไขปริศนางานใหม่ของพ่อได้แต่ก่อนอื่นต้องหาก่อนว่าคืออะไรแม่ไม่อยู่บ้านฉันก็เลยถามไม่ได้ก็เลยถ่ายรูปอุปกรณ์นี้แล้วก็ส่งให้แบรดช่วยฉันหน่อยสิรู้ไหมว่านี่คืออะไรอ่ะแบรดบอกว่ามันคือเข็มทิศและกะลาสีเรือมักจะใช้กันเดี๋ยวนะแปลว่าพ่อทำงานอยู่ในทะเลเหรอ บางทีอาจจะเป็นกัปตันเรือก็ได้อ่ะว้าว ขอบคุณนะฉันเดาไม่ออกเลย จากนั้นฉันก็งัดความกล้าถามแบรดว่าอยากนัดเจอกันนอกจอไหมโชคไม่ดีนักที่บ้านเขาอยู่ในเมืองอื่นสักพักพ่อก็กลับมาแล้วก็ซื้อของขวัญให้เป็นตั้งอีกสุดสัปดาห์นั้นเราสนุกกันมากและไปที่งานคอนเสิร์ตไมลี่ไซรัสพ่อไม่เคยปฏิเสธอะไรฉันเลยและสนใจเรื่องเดียวกันกับฉันด้วย ท่านติดตามช่องโปรดของฉันไดอารี่ส่วนตัวด้วยถ้าคุณยังไม่กด sub ก็ควรกดตอนนี้เลยค่ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันรอพร้อมนะเยี่ยมงั้นต่อกันเลย ทุกอย่างเป็นแบบนั้นไปสักพักพ่อจะมาหาเราใช้เวลาสุดสัปดาห์สนุกๆด้วยกันแล้วก็ไปทริปธุรกิจอีกครั้งตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าท่านเดินทางทางทะเลแม่ไม่เคยมาสนุกด้วยกันเลยพ่อแม่ฉันมองหน้ากันแทบไม่ได้แต่เวลาผ่านไปพ่อก็เริ่มกลับบ้านน้อยลงเรื่อยๆท่านไม่มาพิธีมอบรางวัลนักเรียนดีเด่นที่โรงเรียนฉันด้วยตอนที่ฉันยืนอยู่บนเวทีพร้อมรางวัลมองเก้าอี้ของพ่อที่ว่างเปล่าฉันแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เธอดูไม่ได้อีกแล้วนะพ่อของเจ้าหญิงลืมเธอซะแล้วสิเนอะ <laughs> ทุกคนหัวเราะและฉันก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็วิ่งกลับบ้านแม่ฉันไปทำงานและปลอบใจฉันไม่ได้ฉันก็เลยแชทหาแบรดเขาทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นได้เสมออย่างแย่เลยฉันเข้าใจนะแม็กกี้ที่บ้านฉันเองก็มีปัญหาเหมือนกันน่ะหลังจากคุยกับเพื่อนฉันก็รู้สึกดีขึ้นหน่อยฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ตัวคนเดียวแบรดบอกว่าความสัมพันธ์กับแม่เขาซับซ้อนคุยกับเธอแล้วสบายใจจังแย่หน่อยนะที่เราอยู่กันคนละเมืองใช่สักวันฉันก็อยากจะเจอนายตัวจริงนะ คุยแล้วฉันอารมณ์ดีขึ้นแถมนี่ก็ใกล้วันเกิดฉันด้วยฉันมั่นใจว่าพ่อต้องไม่พลาดแน่นอนและท่านต้องเตรียมสิ่งพิเศษเหมือนเคยแน่ฉันก็เลยปริ้นบัตรเชิญไปปาร์ตี้แล้วก็แจกให้ทุกคนในโรงเรียนรวมถึงคู่กัดของฉันด้วยฉันอยากให้ทุกคนเห็นปาร์ตี้อลังการที่พ่อฉันจัดให้และอิจฉากันจนหน้าเขียวฉันจะเป็นดาวเด่นของปาร์ตี้เธอควรมานะแหมไม่ต้องห่วงหรอกฉันไปแน่ แต่แน่ใจเหรอว่าปีนี้พ่อเธอจะจัดงานให้อ่ะพูดไปเถอะใครๆก็รู้ว่าเธอก็แค่อิจฉาฉันในวันเกิดฉันเพื่อนร่วมชั้นทุกคนก็มาบ้านตั้งตารอปาร์ตี้แสนวิเศษ ฉันอยากรู้เร็วๆแล้วว่าพ่อเตรียมอะไรไว้ให้ฉันแต่ว่าเวลาผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เป็นสองแต่ท่านก็ไม่มาสักทีทุกคนเริ่มเบื่อแล้วก็เริ่มล้อเลียนฉัน นี่ปาร์ตี้ชุดนอนเหรอน่าเบื่อจนจะหลับแล้วนะอิซาเบลล่าชวนทุกคนให้กลับกันแล้วก็สนุกกันโดยไม่มีฉันฉันไม่รู้ว่าจะคิดยังไงมือถือพ่อก็ปิดฉันก็เลยกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับท่านมาก ท่านไม่ลืมวันเกิดลูกสาวคนเดียวของตัวเองหรอกฉันรีบไปหาแม่แล้วก็เล่าความกังวลให้ท่านฟังแม่คะโทรหาตำรวจแล้วก็กู้ภัยเร็วๆเข้าเราต้องช่วยพ่อนะ แม่ได้แต่พึมพำว่าปวดหัวและไม่มีเวลาทำเรื่องไร้สาระนั่นทำให้ฉันเดือดเลยเฮ้ยทำไมใจเย็นนักล่ะไม่สนเลยเหรอว่าสามีหายไปไหนทั้งคนน่ะ จากนั้นฉันก็นึกได้ว่าพ่อแม่ฉันเข้ากันไม่ได้แม่ชอบตวาดพ่อเสมอในเรื่องเล็กๆน้อยๆฉันบอกแม่ว่าเป็นเพราะท่านพ่อก็เลยหนีไป แม่ปิดต่อไปไม่ได้แล้วแม็กกี้พ่อคงลูกกับแม่หย่ากันตั้งนานแล้วนะ เราไม่อยากให้ลูกเศร้าเราก็เลยปิดเป็นความลับเอาไว้เขาอยู่ที่เมืองอื่นแล้วแล้วกลับมาเพื่อใช้เวลากับลูกไงเรื่องนี้เหมือนกับตบหน้าฉันจังๆนี่พ่อฉันย้ายไปแล้วเหรอ ทริปธุรกิจเนี่ยไม่มีเหรอฉันอยากมองตาพ่อแล้วถามว่าทำไมถึงหลอกฉันมาตั้งนานขนาดนี้แต่แม่ก็ไม่รู้ที่อยู่ใหม่ของท่าน ท่านรู้แค่ว่าย้ายไปเมืองไหนฉันตัดสินใจไปที่นั่นทันทีแล้วก็หาพ่อของตัวเองจะว่าไปแบรดเองก็อยู่ที่นั่นฉันแชทหาเขาแล้วเราก็นัดเจอกันสักทีจากนั้นฉันก็หยิบเบาะแสที่มีคือเข็มทิศและเจ้ากระต่ายใส่กระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางฉันบอกแม่ว่าจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนหน่อยเพื่อนคนไหนอะ อิซาเบลล่าค่ะเราสนิทกันมากเลยละค่ะแหวะฉันพูดออกไปได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาสบู่ล้างปากแล้วละมั้ง <laughs> ฉันลงจากรถบัสก็มีหนุ่มหล่อมาเจอที่ป้ายรถเมล์ว้าวแบรดงานดีมากเลยโห นายดูเหมือนที่ฉันจินตนาการเอาไว้เลยนะ และเธอก็สวยเหมือนในรูปเลยล่ะ เขาอาสาพาฉันไปทัวร์เมืองแต่แล้วชูก้าก็ดันซนแล้วก็โดดออกจากกระเป๋าฉันแล้วก็หนีหายไปในเมืองหยุดนะเจ้ากระต่ายบ้องแบรดกับฉันวิ่งไล่ตามแล้วเราก็เร็วไม่พอชูก้าหายไปในสวนอย่างรวดเร็วโชคดีที่แบรดบอกว่าจะช่วยฉันตามหาสัตว์เลี้ยงฉันซึ้งใจมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าฉันคงได้หลงทางอยู่ในเมืองที่ไม่คุ้นเคยแน่ๆเราเดินไปรอบๆทั้งวันแต่ก็หามันไม่เจอเหมือนชูก้าหายไปซะเฉยๆเลยล่ะค่ะฟ้าเริ่มมืดแล้วเราก็เกือบไปเจอพวกอันธพาลเข้าให้แล้วฉันกลัวมากแต่เพื่อนฉันก็จับมือฉันแล้วเราก็วิ่งหนีเข้าซอยแคบ แบรดทำตัวเหมือนกับฮีโร่เลยค่ะ การผจญภัยครั้งนี้ทำให้เราสนิทกัน กว่าเราจะไปเจอชูก้าก็เกือบเป็นตอนกลางคืนแล้ว เจ้าก้อนขนหน้าไม่อายนั่น กินดอกไม้ในกระถางแบบ no สน no care สบายใจเฉิบเลยค่ะ ทำไมหนีไปแบบนั้นเล่าเจ้าบ้อง ฉันกอดเจ้ากระต่ายแล้วก็ใส่ลงกระเป๋าเป้ จากนั้นฉันก็สารภาพกับแบรดว่าไม่รู้จะไปนอนไหนดี เพราะว่าตอนแรกฉันก็กะว่าวันนั้นจะตามหาพ่อ แต่เรากลับต้องวิ่งหาชูก้าแทนนายทำให้ฉันเยอะแล้วนะ แต่ขอรบกวนอีกอย่างได้ไหม ขอนอนค้างบ้านนายหน่อยสิ ไม่มีปัญหานะ แต่ฉันหนีออกจากบ้านมาเนอะเขาบอกว่าไม่นานนี้น้องสาวเพิ่งเกิด และตอนนี้แม่ก็เอาแต่แคร์ลูกคนใหม่ เขาก็เลยโกรธแล้วก็หนีมา ฉันตั้งเต็นท์ในสวน และนอนที่นั่นมา2-3 วันแล้ว มันเล็กทีเดียวแต่ก็แบ่งกันนอนได้นะ ยังไงฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอะนะ เราเข้าไปในเต็นท์กัน แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตตัวเอง แล้วก็หัวเราะด้วยกันไปตั้งครึ่งคืน ฉันรู้สึกหลงรักแบรดแบบสุดๆ ฉันเอาเข็มทิศให้ บอกว่านี่เป็นเบาะแสเดียวของพ่อ แบรดดูเข็มทิศอย่างพิจารณา แล้วจู่ๆเขาก็หมองลง งี้เอง ฉันอยากนอนเพราะงั้นเงียบๆนะ ได้เลย ฉันกอดเจ้ากระต่ายแล้วก็หลับไป พอฉันตื่นมาแบรดก็ไปแล้ว เขาทิ้งโน้ตเอาไว้ให้ เขียนว่า เข็มทิศนี่มาจากร้านซีฟู้ดชื่อว่าเฮม เธอจะเจอพ่อที่นั่น ช่วยลืมๆเรื่องของฉันไปแล้วก็อย่าแชทมาอีกนะ ลาก่อน เยี่ยมเลย เป็นอะไรของเขาเนี่ย ก็อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ฉันเจอที่อยู่ของร้านอาหารนั่นแล้วก็เดินเข้าไป นึกดูสิว่าฉันแปลกใจแค่ไหนตอนเจอพ่อ ปรากฏว่าท่านเป็นเจ้าของร้านคนใหม่ ฉันเดินตรงไปหาท่าน แล้วถามว่าทำไมถึงพลาดงานวันเกิดฉัน ไม่รับสายแล้วก็โกหกฉันมาตั้งนานแล้วด้วย โอ้ลูกพ่อ พ่อทำมือถือหาย ขอพ่ออธิบายนะ ที่รักนี่ใครคะ มีผู้หญิงเดินมาหาพ่อแล้วก็กอดท่าน ฉันโกรธมากจนเกือบพุ่งใส่เธอแล้ว แต่พ่อก็ปรามไว้ แม็กกี้ อย่าสร้างเรื่องที่นี่เลยนะ นี่ภรรยาใหม่ของพ่อ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันที่บ้านเราแล้วก็คุยกันนะ แน่นอนว่าฉันรู้แล้วว่าพ่อแม่หย่ากัน แต่ก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดีที่รู้ว่าท่านมีครอบครัวใหม่แล้ว แล้วรู้ไหมว่าอะไรแย่ที่สุด ฉันไปที่บ้านแล้วก็เจอทารก พ่อยอมรับว่าไม่นานมานี้เพิ่งมีลูกสาวใหม่ ทารกต้องการความสนใจเป็นพิเศษ พ่อก็เลยลืมวันเกิดลูกเลยอะแม็กกี้ พ่อขอโทษนะ และพ่อขอโทษด้วยที่พ่อกับแม่ไม่ได้บอกเรื่องหย่า เราไม่มีความสุขกันมาตั้งนานแล้วล่ะ ได้ยินแบบนั้นแล้วก็แย่มาก ฉันไม่ใช่ลูกคนเดียวของพ่ออีกแล้ว และฉันไม่คิดจะยกโทษให้พ่อด้วย ฉันร้องไห้วิ่งไปทางประตู แล้วก็เผลอทำรูปร่วงจากฉัน ในนั้นฉันเห็นแบรด อะไรกันล่ะเนี่ย นั่นลูกชายจากสามีคนแรก แบรดหนีจากบ้านไปเพราะว่าคิดว่าฉันรักเขาน้อยลง หลังจากลูกสาวเราเกิดมา แต่ไม่จริงนะคะ ไม่มีลูกชายแล้วฉันนอนไม่หลับเลย และขอโทษด้วยนะ ฉันแค่เป็นห่วงลูกชายมากนะฉันช็อกมากจนพูดไม่ออกเลย ก็ฉันก็เลยได้แต่หยิบกระเป๋าเป้ที่ใส่ชูก้า แล้วก็วิ่งไปยังป้ายรถเมล์ใกล้ๆ ฉันอยากกลับบ้าน และลืมทริปฝันร้ายนี้ไปให้หมด ตอนนี้ท่าทีของแบรดที่มีต่อเข็มทิศก็ชัดแล้ว เขารู้แล้วว่าเราเป็นพี่น้องไม่แท้ และอยู่ด้วยกันไม่ได้ เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของวันเฮงซวยนี่ ฉันเกือบขึ้นรถเมล์แล้ว แต่กระต่ายของฉันก็หนีจากกระเป๋าแล้วก็โดดออกไปข้างนอก จะทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันวิ่งตามสัตว์เลี้ยงไป แต่ก็เห็นมันกระโดดขึ้นอ้อมแขนของแบรด อย่างนี้อีกแล้วเหรอ แม็กกี้ ขอโทษที่หยาบคายแล้วก็หนีไปนะ ฉันช็อกมากตอนรู้ว่าพ่อเธอคือพ่อเลี้ยงของฉันน่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก ฉันรู้เรื่องหมดแล้วล่ะ ก่อนจะไป ฉันบอกเขาว่าเขาควรกลับบ้าน เพราะว่าแม่เขาเป็นห่วงมากๆ นายอาจไม่ใช่ลูกคนเดียวอีกแล้ว แต่แม่ไม่รักนายน้อยลงไปหรอกนะ จู่ๆแบรดก็ขำคิกคักแล้วก็บอกว่าเราเจอเรื่องเดียวกันเลย พวกเราสติแตกกันทั้งคู่เพราะว่าเราไม่ใช่ลูกคนเดียวอีกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราสำคัญหรือว่าเป็นที่รักน้อยลง จริงด้วยนะ ถูกของนายเลย เราไปที่บ้านเขา และฉันก็ได้รู้จักแม่เขากับน้องสาวฉัน เธอชื่อลาเวนเดอร์ ชื่อน่ารักเนอะ ฉันทำใจให้อภัยพ่อได้แล้ว และท่านสัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดฉันอีก ลูกเป็นหญิงน้อยของพ่อเสมอนะ ทุกอย่างดีมากค่ะ เว้นแค่อย่างเดียว ฉันชอบแบรดมากจริงๆ และรู้ว่าเขาก็คิดเหมือนกัน แต่โชคร้ายที่ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้ว ความสัมพันธ์ของเราต้องจบลงแล้วเหรอ ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ นี่ทุกคน รู้ไหมว่าคลิปนี้มี Easter egg ซ่อนเอาไว้เพียบเลยนะ หรือต้องเรียกว่ากระต่ายอีสเตอร์ แบบเจ้าโคมไฟกระต่ายอันนี้ หากันเจอกี่อันคะ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย